วันนี้มากินเล่าตังห่านพะโล้นะครับ นี่ดู นี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน โอ้เขารอกันอยู่ข้างในนะ นี่เล่าตังเล่าตัง มาชิกมารอกันอยู่ข้างในแล้ว เดี๋ยว เดินครับ ร้านนี้อยู่ตรงเยาวราชนะครับ นี่ มาแล้ว มาชิกมาพี่เต๋ามาพี่เต๋าดิ นี่มาแล้วพี่เต๋ามารอครับ โอ้ยห่านมาแล้วดูดิ โอ้ทุกคนน่ากินมากดู รออีกท่านประธานมาครับนี่ครับมากินวันนี้มากินห่าน
ถามสมาชิกก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าววันนี้มาคนเดียวเหรอ
โอ้โหไปถามนี้ออกวิดีโอด้วยนั่นนะนี่กินห่านครับ ไง
นี่ครับ
หนุ่มท่านประธานมานี่ครับเลยขา ท่านประธานท่านรอง นี่เราอยู่ที่ร้านเล่าตัง โอเคกินก่อนด้วย กินก่อน กินนี่ก่อน ใครนี่ก็ตามกินกันนะแค่นี้